บอกเลยว่า แกร่ง
Thailand Touring Rider ไปทำRide กับตอนนี้นะครับ ไประนองทางละอุ่น จากตอนที่แล้วนะครับของเลาะเลลงใต้ วันนี้ขอไม่เลาะเลสักหน่อยนะครับ จะพา เพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ ไปชมเส้นทาง สู่เมืองระนองครับ มาถึงแยกนี้ครับ ผมขึ้นมาจากทางหลังสวนนะครับก็จะเป็นขาขึ้นกรุงเทพนะครับ แยกเมื่อสักครู่คือแยกพัตโตะครับให้ผ่านมาก่อนครับ เห็นป้ายเขาทะลุอย่างนี้นะครับ เราจะเลี้ยวที่แยกนี้ครับ แยกเขาปีบ อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะใช้ถนนหมายเลข สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ แล้ววันนี้เราจะใช้ สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง กันยาวๆ ถึงอำเภอละอุ่นเลยนะครับ มาแล้ว เดินทางมาแล้ว ถ้า น้ำมันยังไม่เต็ม ท้องยังหิวก็จัดที่สี่แยกนั่นเลยครับ มีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหารให้พอเลือกทานเลือกใช้กันได้นะครับ ขับเข้ามาครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ ต้องบอกว่า สวยงามร่มรื่นครับ ผ่านสวนทุเรียน สวนปาล์ม สวนยางนะครับ ขับยาวๆเข้ามาครับ มาถึงแยกนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ยังอยู่บนถนนหมายเลข สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ สังเกตดีๆจะเห็นป้าย บอกว่าให้เลี้ยวมาทางซ้ายนี่แหละครับ เมื่อเลี้ยวตาม สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง มาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ใครที่ใช้ถนนเส้นนี้ต้องประทับใจครับ จะเห็น ทิวเขายาว สูง นะครับ และ เขานั้น มีรูครับ ที่นี่จึงได้ชื่อว่า เขาทะลุครับ เขาทะลุเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอสวีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอสวีครับ ผมเอาน้องโดรนขึ้นจากริมถนนนะครับ คิดว่าน้องโดรนจะบินไปถ่ายรูที่ภูเขาให้ท่านผู้ชมชมได้ ไป โลกว่าแล้ว สัญญาณหลุดแล้ว ก็ยังไม่ถึงนะครับ ด้วยความใหญ่ของภูเขาทำให้เรานึกว่าใกล้ครับ และถ่ายได้เท่าที่เอามาให้คุณผู้ชมชมนี่เราก็ ไปกันต่อดีกว่าครับ ต้องบอกว่า ทิวทัศน์สองข้างทางสวยจริงๆครับถนนเส้นนี้ เราออกจากเขาทะลุมา อีกพักนึงครับไม่ไกลครับ เราจะไปแวะกันอีกจุดหนึ่งครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอีกสถานที่หนึ่งครับ ข้ามสะพานมาแบบนี้นะครับ เลี้ยวตรงนี้นะครับ ที่นี่คืออีกที่หนึ่งที่เราจะแวะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ วัดโรจน์ดำริครับ หรือวัดคลองหินดำนั่นเองนะครับ ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวทางธรณี สันฐานที่แปลกตา ขับผ่านวัดเข้ามาเลยครับ มาจนสุดทางนะครับ จอดรถตรงนี้ครับ เดี๋ยวตามไปเที่ยวกันครับ ที่นี่มีอะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดคลองหินดำนะครับ ในวันนี้ จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวที่นี่ครับ ที่นี่ เขาเรียกว่า คลองหินดำ ก็เป็น อะไรที่แปลกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนี่ยอ่า นี่ครับ คลองหินดำ canyon นะครับ เป็นแกรนด์ canyon นะฮะ ลักษณะก็คือเป็น ช่องน้ำครับ น้ำที่กัดเซาะเป็นลำธาร แล้วพอดี มันเป็นหินมันก็เลยกลายเป็นร่องน้ำที่ ทะลุเข้าไปในหินแบบนี้นะครับ อืม โอ้ น้ำใสมากครับ พาเดินพาเดินพาเดิน เดินพาเดิน น้ำใสมาก บอกเลยว่า แกรน แกรนแกรน แกรนจริงๆ เยอะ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 
แจ่มซะจนเลนเป็นรอยเลยนะครับคุณชาย
จริงๆก็เด็กมาเล่นน้ำได้นะ ที่นี่ครับ คลองหินดำครับ แกรนด์แคนย่อน ชุมพรครับ เฮ้ย สวยครับ จริงๆนี่ถ้าไม่อยู่ในเขตวัดนี่ แม่ น้ำมะตูมเย็นๆนะครับคุณผู้ชม น้ำมะตูมเย็นๆบรรยากาศร่มรื่นมากครับที่นี่ คลองหินดำครับ ข้างบนนั้นก็มีถ้ำนะครับ มีถ้ำ วันนี้เรา จะไประนอง แต่สี่โมงแล้วยังไม่หลุดชุมพรเลยครับ โอ้โห พระตีระฆัง น้องหมาขานรับ
ตรงนี้ยังมีสวนหิน ที่อยู่ริมทางด้วยนะครับ ที่วัดคลองหินดำนี่ เราเดินทางกันต่อครับคุณผู้ชม ยังคงย้ำกันนะครับว่า เรายังใช้ถนนหมายเลข สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ ที่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอย่างนี้ก็เพราะว่า ใน Google Map วางเลขถนน บนถนนเส้นนี้ไว้ สองหมายเลขครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะครับว่า อ้าว ฉันมาผิดทางหรือเปล่า คือใน Google Map ให้หมายเลขถนนไว้สองหมายเลขครับ คือ สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง กับ สี่หนึ่งสามเก้า ครับ วางซ้อนกันอยู่บนถนนเส้นเดียวกันนี่แหละครับ แต่ บนเสาหลักกิโลนะครับ บนป้าย ที่แยกนะครับ ก็จะเป็น สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ เวลาคุณผู้ชมมาแล้วไม่ได้เปิดแมปนะครับ หรือไม่ได้ปักหมุดตามที่ผม ใส่แผนที่ไว้ให้ในทุกวิดีโอตอนท้ายเนี่ยนะครับ ก็ให้สังเกตว่าให้วิ่งตาม ถนนหมายเลข สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งครับ ที่ผ่านโซนภูเขามาแล้วนะครับ ขับขี่กันชิล ขับขี่สนุกครับสำหรับสายที่ชอบโค้ง ชอบทางภูเขานะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ลงยาวๆครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของ ริมทางบนถนนในภาคใต้เนี่ยนะครับ ก็คือความเขียวชอุ่มนี่แหละครับ แล้วบนถนนเส้นนี้นะครับ บนด้านที่เป็น ไหล่เขานะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยจะเห็นว่า ต้นเฟิร์นขึ้นเขียวคลุมเต็ม เนินเขาเลยครับ ต้องบอกว่าสดชื่นมากครับ เมื่อหลุดจากโซนภูเขามานะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหลังนั่นแหละครับ เราก็จะเข้าสู่ เขตตัวอำเภอละอุ่นแล้วครับ ขับมาถึงสามแยกนี้ครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ป้าย บอกก็ยังเป็น ถนนหมายเลข สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง อยู่นะครับ เลี้ยวซ้ายมาครับ พอเราเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของ ที่ว่าการอำเภอละอุ่นนั่นเองครับ ตรงนี้น้องเพียวขึ้นมานำครับ เพราะว่าข้างหน้า จะมีสามแยกนะครับ เราจะต้องเลี้ยวไปทางซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงชนบท รอนอ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ คราวนี้เราก็จะวิ่งตาม รอนอสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งยาวกันมาเลยนะครับ จนมาเห็นป้ายแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละครับ บอกน้องเพียวแวะซะหน่อยครับเวลายังเหลือครับ แสงกำลังสวยเลยนะครับ เราเลี้ยวซ้ายตามป้ายวัดหาดส้มแป้น อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นเข้ามาครับ จุดแรกที่เราจะมาถึงก็คือ วัดหาดส้มแป้นแห่งนี้แหละครับ เห็นเจดีย์สีทองอยู่บนเนินเขา มาแต่ไกลเลยนะครับ ตามประวัติแล้วเนี่ยเจดีย์นี้เนี่ยมีอายุมากกว่าร้อยปีเลยนะครับ แถมคลองที่อยู่ขนานอยู่ในตัววัดเนี่ยนะครับ ก็ยังมีปลาพลวงครับ อยู่มากมายทีเดียว จากวัดหาดส้มแป้น เรามาที่นี่ครับ อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นครับ ขับขึ้นมาชม สันอ่างเก็บน้ำนะครับ มี ชาวระนองมาออกกำลังกาย มาวิ่งมาเดินกัน ไม่ได้เงียบเหงาครับ ต้องบอกว่า สวย รื่นรมจริงๆครับ ขึ้นมาถ่ายข้างบนนี้ ได้มุมดีๆครับ ได้มุมสวยๆกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ จากจุดนี้จะเห็นทั้ง ตัวพื้นที่กักเก็บน้ำแล้วก็ พื้นที่ ที่เป็นด้านหน้านะครับของอ่างเก็บน้ำครับ ต้องบอกว่าวิวดีมากครับคุณผู้ชม เก็บภาพซึมซับบรรยากาศแล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนขี่ลงมานี่ วิวดีสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม ยังพอมีแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ ขอแวะอีกสักที่ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันครับ ที่นี่คือ ระนองแคนย่อนครับ ลากูนบนภูเขา ที่โอบล้อมไปด้วย ขุนเขานะครับ ต้องบอกว่า ร่มรื่น ฟินเอามากๆครับตรงนี้ ที่นี่ครับ ระนองแคนย่อนครับ ฟ้ามืดจริงๆแล้วสิครับ ได้เวลาต้องเข้าหาที่พักในตัวเมืองกันแล้วครับ จาก ระนองแคนย่อน ก็จะต้องมาผ่านตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนองครับ บ่อน้ำพุร้อน รักษะวารินนี่แหละครับ ที่เห็นทางด้านขวาเป็นไฟสีวอร์มไว้อยู่นั่นนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะที่มาแช่น้ำร้อน มา นอนทาบปูนร้อนๆจากความร้อนของ น้ำพุร้อนนะครับ เพื่อบำบัด ร่างกายได้ ต้องบอกว่า น่าอิจฉาคนระนองมากครับ สำหรับในทริปนี้ ก็พาคุณผู้ชม มารู้จักกับเส้นทาง เดินทางสู่ระนอง ทางอำเภอละอุ่นกันแล้วนะครับ ถ้าชอบ ช่วยกดไลค์ ช่วยกด Subscribe ติดตามพวกเราหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วคลิปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหน เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ ระนอง